ครับ แม่นหยังครับพ่อ
ขอยืมเงินเด้อ สิไปเฮ็ดบัตรใหม่ บัตรประชาชน
ห่วย มันสิได้ใช้
บัตรประชาชน
เฮ็ดบัตรประชาชนบ่ได้ใช้เงิน
ใช่ตัวเพิ่น เพิ่นบอก
ผู้ใดอ่ะ
พวกอำเภอ
มายืมจังใดล่ะ บ่เข้าใจ
เอา เดี๋ยวเราสิคืนให้
เอ้า <laughs> รู้จักกันอยู่บ่
ว่าถือมาเอาเงิน ธ.ก.ส.
โอ้
เพิ่นบัตรหมดอันนั้นแล้ว เลยไปหาของเพิ่นไปเฮ็ดใหม่
เขาเขาให้เอาผู้ใหญ่บ้านไปรับรอง
บ่ เอานำหัวหน้านี่ สิเอาคืนให้ดอก
มันบ่ได้เสียเงิน เขาเอาผู้ใหญ่บ้านไปรับรอง
เสีย
ผู้ใดเอาเจ็บกับเจ้า
เพิ่นบอก เอาเงินเนาะ
ผู้ใดบอก
พวกอยู่อำเภอน่ะ
บ่มีจักเทื่อ มีแต่อันเอาเจ้าหน้าที่ ผู้ใหญ่บ้าน
บ่ให้ยืมหัวหน้าก่อน
เจ้าอยู่บ้านใดล่ะบัดนี้
ดอนเมืองใหม่ล่ะ
ดอนเมืองใหม่
บ้านผู้ใหญ่พล สิเอาคืนให้ดอก สิมาเอามื้อนี้น่ะ
บ่
เออ เพิ่นว่าให้ไปเฮ็ดบัตรใหม่ซั่น
โอ้ อยู่บ้านหัวหน้า เอาจักบาทบัดนี้
ฮะ เอา 100
เอา 100
เออ 100 เดียว เอาละ อันละ เนี่ย
โอ้
เจ้ ให้ดอก 120
ให้ดอก 120 เอา 100 ให้ดอก 120 โอ้ กะ เดี๋ยวเด้อ เบิ่งอยู่รถก่อนมันมีบ่ โอ้ เรามักยืมเงินนำหัวหน้าว่าซั่น เบิ่งดู พี่น้องเอ้ย ยืมเงิน 100 สิไปเฮ็ดบัตรประชาชน แล้วสิไปเอาเงินอัน เอาเงินหยังพ่อ เงิน ธ.ก.ส. บ่
ธ.ก.ส. เงินผู้เฒ่านะ
โอ้ เงินผู้เฒ่า
ครับ ครับ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
ครับ
โอ้ เอาพ่อ ครับผม อันนี้บ่ให้ยืม
ครับ
เอาให้เลย
ครับ ครับ
ไปเฮ็ดบัตร เฮ็ดหยังให้มันเรียบร้อยเด้อ
ครับ ครับ
ครับผม พ่อ เอา โชคดี
ครับ ครับ
ซื้อหยังล่ะพ่อ
ฮะ
พ่อซื้อหยังนี่
พ่อใหญ่ดวงแก้ว
พ่อใหญ่ดวงแก้ว
สุวรรณไพ
เออ เอา โอเค
ตะกี้ก็พ่อเฮ็ดงานนำพวกตำรวจนั่นล่ะ
ครับพ่อ เอา เดินทางปลอดภัย ให้มันได้
ไปจับยา
ได้จักบาทละเงิน ธ.ก.ส.
ธ.ก.ส.
ครับ
700
โอ้ ได้ 700 แต่ว่า
ไปเห็นบ่ได้
บัตรมันเสีย มันเป็นหยังคือเสีย บัตรมันเป็นหยังคือเสีย
มันสภาพมัน
โอ้ บัตรเบิดสภาพ <laughs> เราสิเฮ็ดบัตรใหม่ เอา ย่างดีๆเด้อ มันสิเลื่อน ขี่รถก็ขี่รถอันจักรยานเด้อพี่น้อง บ่แม่นมอเตอร์ไซค์เด้อ
ขอบคุณหลายครับ
ครับ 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 พ่อ เอา ค่อยย่างลงไป มันสิทะแลกทะเลื่อนทะไหล โอ้ อีพ่อ เอา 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 ซอยเหลือกัน เฮ็ดบัตรใหม่ มายืมเงินนำตำรวจ ค่อยไปแอบๆ ให้ได้เด้อ เงินผู้เฒ่าก็ได้ โชคดีพ่อ เดินทางปลอดภัย กลับมาเอาเงิน ธ.ก.ส. อยู่ทางพุ้นพี่น้อง อยู่ทางพุ้น ธ.ก.ส. เบิ่งเอา ประมาณ 2 กิโลไปกลับ 4 กิโล ปั่นจักรยาน เอาพ่อ โชคให้หมานครับ เจ้าของนำหั่นละ ซอยเหลือคน ต้องได้ดี ร้อยเท่า พันเท่า ล้านเท่าพี่น้อง สวัสดีครับผม